ครับวันนี้ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2565 เรามีโจทย์อีกแล้วครับสำหรับล้อยางรถยนต์นี้นะครับให้ท่านทั้งหลายเข้าไปชมใน YouTube ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับตอน 119 นะครับวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ 18 ตุลาคมก็หมายความว่า13 วันเองครับ 12-13 วันเองนะครับขยะ ใบไม้และเศษอาหารนะครับถูกย่อยสลายลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ แต่ผลการทดลองต่อเนื่องกันก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เขากลายเป็นดินแบบนี้แล้วนะครับ ครั้งนี้ เรา ไม่รอแล้วครับเรามีขยะวันนี้เปิดฝาเลยนะครับ มีขยะมา3ถังถังที่1ถังที่2ถังที่3โอเคเอาขยะเทใส่เลยครับ แค่13วัน นะครับ ผ่านไป13วัน เทเลยครับ ที่เหลือใส่ครับไม่ต้องกลัว เรามีจุลินทรีย์น้ำข้าว เข้าไปชมใน YouTube นะฮะลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับตอนที่ เมื่อครั้งก่อนนะฮะเทเลยครับ ตอนที่119วันที่18ตุลาคมนะครับสำหรับวันนี้ เอาใบไม้ทับนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับของวันที่31ตุลาคมกดลงไปเลยนะครับ นั่นแหละครับกดไปให้หมดเลยทางนู้นด้วยฮะ แล้วคอยติดตามชมนะครับ ว่า13วัน เราสามารถเติมได้อีก และวันนี้มานับหนึ่งใหม่อีกครับ กับ เศษอาหารถังขยะถึง3ถังและใบไม้1กระสอบ วันนี้วันที่31ตุลาคม2565จะเป็นยังไงต่อไป คอยติดตามชมนะครับ วันที่29ตุลาคม2565ครับได้เวลาเปิดถังนี้แล้วครับเปิดถังเลยนะครับเอาถังไปใช้ประโยชน์ แล้วเราก็ราดด้วยจุลินทรีย์ กลิ่นก็ไม่มีเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินไประดับต่อไปคือคว่ำถังต่อไปนะครับถังนี้ได้เวลาคว่ำแล้วนะครับ ไหวไหมเอ่ย ข่าวถังต่อไปครับ ถังนั้นคว่ำเลยนะครับคว่ำถังที่2แล้วนะครับปุ๊บจบข่าวครับไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเกิน3วันเราก็จะเปิดเอาถังไปใช้ได้หรือว่าจะคว่ำไปอย่างนี้ครบ20วันไส้เดือนจะมาเต็มไปหมดเลยให้เราจับหรือว่าไม่ก็คว่ำเกิน10วัน40วันนะครับเศษอาหารและใบไม้ก็จะหายไปหมด และ ประมาณ30วันก็จะกลายเป็นดินแบบนี้ครับและนี่คือวิธีการกำจัดเศษอาหารและใบไม้ให้กลายเป็นดิน อันนี้ก็อีกถังหนึ่งไว้วันต่อไปค่อยคว่ำแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าเศษขยะแล้วใบไม้ไม่พอให้เราจัดการแล้วนะครับกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินไปหมดแล้วนะครับ หรือว่า จะเอาไว้คาถังแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็นดินไปเลยนะครับ ครับเราก็ราดจุลินทรีย์ครอบคลุมบริเวณนี้นะครับเป็นการกำจัดเชื้อและก็ดับกลิ่นทั้งหมดไม่ให้มีเหลืออยู่นะครับ บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเราก็จะราดจุลินทรีย์ นำข้าวครอบคลุมทั้งหมดครับรวมเฉพาะ แล้วก็เฉพาะบริเวณที่เราตั้งกองถังด้วยนะฮะ บริเวณนี้ก็จะไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นครับเหลือแต่กลิ่นหอมของจุลินทรีย์นำข้าว เป็นไงครับสะดวกง่ายไหมครับ ต่อให้มีเศษอาหารหรือมีขยะมากมายขนาดไหนก็ไม่ขนามือเราละครับ 9 ตุลาคม 2565 ครับ วันนี้ได้เวลาที่เราจะมาตักจุลินทรีย์น้ำข้าวเอาไปทำประโยชน์แล้วนะครับ คอยติดตามนะครับว่าลุงอ๊อดจะนำไปทำประโยชน์อะไรบ้างครับ เอาละครับ อันดับแรกนะครับราดกองใบไม้ กองใบไม้ผสมดินเหล่านี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นดินอย่างรวดเร็วนะครับ การคว่ำถังกองเฉพาะใบไม้อย่างเดียวนะครับถ้าจะเห็นว่าใบไม้ล้วนๆนะครับเวลาเขากลายเป็นดินก็เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยนี่ลักษณะของใบไม้นะฮะเศษอนูของใบไม้เนี่ยครับเวลาเขาย่อยสลายกลายเป็นดินแล้วครับเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ เพราะฉะนั้นรากไม้เนี่ยรากของต้น มะละกอและต้นขนุนเนี่ยนะจะปล่อยขึ้นมากินใบไม้แบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับอย่าคิดที่จะทิ้งใบไม้อีกนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ลุงอ๊อดพาทุกท่านมาชม จุลินทรีย์น้ำข้าวทั้ง6ถังต้นแบบนะครับ ใช้หมดไปแล้ว ก็ขยายขึ้นมาอีกโดยใช้ก้นถังนะครับ แล้ววันนี้นะครับลุงอ๊อดจะให้อาหารกับจุลินทรีย์น้ำข้าวสักหน่อย เนื่องจากว่า ได้ข้าวมานะครับลูกน้องหุงข้าวแข็งไปหน่อยนะฮะบอกไม่ต้องทิ้งดีเลยมันเป็นอาหารของ จุลินทรีย์น้ำข้าวครับดูนะฮะ เดี๋ยวจะขยายเยอะๆเลยนะครับ โอ้คนเดียวก็ถ่ายได้นะครับคนเดียวก็ถ่ายได้ นี่ครับเลี้ยงจุลินทรีย์น้ำข้าวไว้นะ มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ มาให้อาหารจุลินทรีย์น้ำข้าวกันนะครับ มือเดียวก็ถ่ายได้ครับวันนี้30 ตุลาคม 2565 นะครับ ข้าวดีๆนะฮะข้าวใหม่ๆเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ เร็วดีฮะเทลงไปเลยฮะ โอ้ นี่ครับ ที่ลุงอ๊อดบอกว่า น้ำล้างหม้อข้าวกันนี่ฮะ น้ำล้างมือก็ได้ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็เทลงไปได้ครับ ใกล้เต็มทั้ง6ถังแล้วนะครับ ฝ้าขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าทุกท่านมีเวลานะฮะ ก็คน ยิ่งคนบ่อยเท่าไหร่นะครับ จุลินทรีย์น้ำข้าวเขายิ่งขยายตัวยิ่ง เข้มแข็ง ยิ่ง มีคุณภาพสูงเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับลุงอ๊อดพาทุกท่านมาดูถังจุลินทรีย์ ทำไมวันนี้ถังจุลินทรีย์ที่ศูนย์การเรียนรู้นี้ถึงได้มีความเข้มข้นมีสปอร์ขึ้นสูงจัดขนาดนี้ สาเหตุก็คือเมื่อวานนี้นะครับลุงอ๊อดใช้ไม้คนข้างล่าง ให้ข้าวที่อยู่ข้างล่างนะขึ้นมาผสมกับน้ำทำให้เกิดความเข้มข้นสูงสุดของบริเวณผิวน้ำ เนี่ยถึงได้เกิดเป็นสปอร์หนาแน่นกว่าทุกๆวัน ง่ายไหมครับและวันนี้นะครับลุงอ๊อดจะพาทุกท่าน มาชม ผลการทดลองนะครับ วัน ที่ เป็นผลการทดลองเดี๋ยวลุงอ๊อดจะพามาดูนะ มาแล้วครับตักจุลินทรีย์มาด้วย ถังนี้ครับ ให้ทุกท่านไปดูใน YouTube นะครับลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนตอนที่117นะครับผ่านไป14วันเป็นแบบนี้นะฮะ ว่าจะราดจุลินทรีย์ลงไปแล้วนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยและ เห็นไหมครับ ภาพใน YouTube ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนตอนที่117ผ่านไป14วัน ท่านติดตามไปชมนะครับแล้วท่านจะเห็นว่า ยุบไปเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะเศษอาหารจำนวนมากแล้วก็ใบไม้ ยุบตัวไปย่อยสลาย ให้เห็นกันแบบนี้ครับ ช่างง่ายดายเหลือเกินครับในการที่จะเปลี่ยนสภาพเขาให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นดินนะครับก็จะมาตักเพิ่มนะครับวันนี้นะครับวันที่30ตุลาคม 2565 นะครับลุงอ๊อดจะพาทุกท่านไปดู การเปลี่ยนสภาพใบไม้เศษอาหารจากห่วงยางรถยนต์นะครับ ท่านเข้าไปติดตามชม YouTube ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับตอนที่119วันที่18ตุลาคม 2565 ก็แสดงว่าผ่านไปแค่12วันนะครับ ผ่านไปแค่12วันเท่านั้น ติดตามมานะครับ มาชมกัน นี่ครับ ผ่านไปแค่ 12 วัน ท่านเข้าไปติดตามใน YouTube ที่ลุงอ๊อดบอกในสักครู่นี้ครับ และท่านจะ เข้าใจเลยว่าโอ้การเปลี่ยนสภาพใบไม้หรือเศษอาหารจำนวนมาก โดยใช้ล้อรถยนต์ตรงนี้ ช่างง่ายดายซะเหลือเกินทำให้เราได้ดินเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้เลยนะครับ ดินดีๆแบบนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2565 นะครับ ไปติดตามชมใน YouTube ตอนก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อมาประกอบ กับวันนี้ อย่างนี้เราสามารถที่จะเติมใบไม้หรือเศษอาหารลงไปได้อีกหลายถังเลยนะครับ